นี่เลยครับ ดูยี่ห้อไว้เลยครับ ดีจริง ชัดจริง คุณภาพและราคาตามโฆษณาตรงเลยครับ รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยครับ Happiness Bedding
ปัญหาแรกคือนอนแล้วปวดหลัง ปัญหาที่สองคือเวลาคนข้างๆขยับตัวเราจะรู้สึกตัวตื่นตลอด ถ้าที่นอนอันเก่านะคะ
ปวดหลังปวดแขนเนาะเวลานอนข้างๆอะไรเงี้ยทับข้างๆนะครับ
ใช่ เวลา ข้างๆพลิกข้างเนี้ยจะปวดทั้งแถบ เฟซบุ๊ก ค่ะ ใช่ มันเด้งขึ้นมาเอง มันเด้งขึ้นมาเองก็เลยศึกษาอยู่อาทิตย์หนึ่งกว่าจะตัดสินใจได้น้องเขาอะค่ะ แนะนำดีมาก
เลือกนานอยู่เหมือนกันครับ เลือกหลายยี่ห้อเลย แต่สุดท้ายก็ลงเอยที่นี่ครับ
ปลื้มปลื้มใจตรงที่ว่าดูแลลูกค้าดีนี่แหละ ถ้าที่นอนมีปัญหาคือทางน้องเขามาถึงเลยมาถึงไวอะค่ะ นู่นต้องขอบคุณคนแนะนำเลยค่ะ คนนู้นเลย แนะนำสินค้าได้ดีมากทำให้แบบว่าเราตัดสินใจได้ถูกทักไปหาทางเพจแล้วทางเพจมีการวิดีโอคอลมาให้เราดูที่นอน เราไม่สะดวกไป
แล้ววันมาส่งนี่ยี่ห้อนี้มาให้ลองนั่งลอง นอนเลยครับ นี่เลยครับ ดูยี่ห้อไว้เลยครับ ดีจริง ชัดจริง คุณภาพและราคาตามโฆษณาตรงเลยครับ รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยครับ อันนี้ดูแลหลังการขายก็ดีมากครับ ต้องขอบคุณทาง Happiness Bedding มากๆ ขอบคุณครับ